ก็สวัสดีครับนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตหุ้นห้าตัวเหมือนเดิมนะครับที่เราดูกันไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าแนวโน้มทิศทางของมันจะเป็นยังไงต่อ นะครับก็รักใครชอบใครอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนนั้นด้วยนะครับเราจะร่ำรวยไปด้วยกันในช่วงโควิดนะครับเงินอยู่ในอากาศคุณคว้าจับมันมาให้ได้นะครับหลักเกณฑ์ง่ายๆถ้าคุณมีความรู้คุณมีความสามารถนะครับคุณสามารถหาเงินได้อย่าง unlimit ครับ วิธีการเรียนรู้ตรงนี้นะครับคุณไม่ต้องเสียอะไรครับแค่ ทำตัวเองนะครับให้มีคุณสมบัติพอแล้วก็มานั่งเรียนด้วยกันนะครับจัดเวลามานั่งเรียนด้วยกันนะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วก็ในเพจอีกเยอะแยะมากมายนะครับมาเรียนรู้วิธีการสร้างเงินวิธีการคว้าเงินในอากาศมาด้วยกันนะครับ ก็ตัวเอ่อ ดี อาร์ เอ็ม นะครับตัว ดี อาร์ เอ็ม ที่วิเคราะห์ไว้เนี่ยมันเอ่อเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมครับคลื่นสี่เนี่ยผมบอกว่า ยังไงครับมันจะเก็บตัวใช่ไหมเก็บตัวแล้วก็ขึ้นต่อนะครับมันจะเก็บตัวสักพักเลยนะครับเห็นไหมฮะอ่าเอ่อพอเวลาผ่านไปเห็นไหมครับมันก็เก็บตัวตามที่ผมว่าไว้จริงๆนะครับเนี่ยมันกำลังเก็บตัวอยู่นะครับอยู่ในโซนนี้เนาะเพื่อขึ้นต่อนะครับถ้าใครยังไม่มีของตัวเนี้ยผมเอ่อผมว่าก็โอเคนะก็โอเคนะอ่าขอเสียงคนยังไม่มีของตัวนี้หน่อยครับ ดี อาร์ เอ็ม เนาะคนยังไม่มีของก็จังหวะเก็บที่ดีนะครับแล้วก็จังหวะเก็บเนี่ยมันใกล้กับจุด stop loss ด้วยไงนะครับอ่าเห็นปะ จังหวะเก็บเนี่ยใกล้จุด stop loss ด้วยนะเอ่อ หกจุดเก้า เนี่ยนะครับ หกจุดเก้า เนี่ยคือจุด เอส แอล ที่ผมให้นะครับเห็นไหมฮะเออมันอยู่ใกล้มากเลยนะครับเราก็สามารถเอ่อวาง money management นะครับจุด stop loss ได้นะครับหุ้นตัวนี้คือใครไม่มีของผมว่าโอเคเลยนะยังโอเคเลยนะนะครับเห็นไหมเนี่ย นะครับ เนาะราคาเก็บของอยู่นะครับใช่เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะ เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวขึ้นห้านะครับตัวนี้เนาะผมยังมองเหมือนเดิมนะตราบใดที่ยังไม่หลุดจุด เอส แอล นะยังไม่หลุดจุด เอส แอล ของผมนะครับที่ผมให้ไว้เนาะ นะครับขึ้นขึ้นห้าแบบนี้เลยนะครับไม่หลุดจุด เอส แอล จุดนี้นะครับก็โอเคนะครับโอเคไหมนะครับเราต้องตั้งจุด เอส แอล ไว้ก่อนนะครับจุด เอส แอล เราต้องตั้งไว้ก่อนนะครับว่าที่เท่าไหร่เนาะนะครับ หรือใครแบบเอ้ยรับความเสียหายไม่ได้นะครับคุณจะตั้ง เอส แอล แบบตื้นมาหน่อยก็ได้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ก็ได้ นะครับโอเคไหม โอเคไหมใครไม่เข้าใจบ้างเอ่ยนะครับทันเนาะทันเนาะนะครับ ตัวมา SE นะครับ SE เนี่ยผมมองไว้ว่า มันขึ้นถึงแนวต้านใช่ไหมครับมันต้องย่อลงมาโซนแนวรับตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าใครยังไม่มีของ นะครับใครยังไม่มีของเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้เข้าซื้อนะโอเคไหมเพราะว่าหุ้นที่มันอยู่แนวต้านเนี่ย มันเป็นหุ้นที่ เอ่อมันพร้อมย่อตลอดนะเราเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะย่อตอนไหนโอเคไหมเราก็ทำนายอนาคตไม่ได้แต่เรารู้ว่ามันถึงแนวต้านแล้ว เออ คือหุ้นหุ้นมันถึงแนวต้านอ่ะคุณทำไมคุณต้องไปซื้อมันด้วย ถูกไหมหุ้นมันถึงแนวต้านจะไปซื้อเพื่อถูกไหมซื้อเดี๋ยวมันก็ย่อติดดอยสิคุณนะเออถ้าเกิดแบบอ้าวกลัวตกรถเหรอครับโค้ชก็ก็ปล่อยไปนะครับอ่าถ้าเกิดสมมติหุ้นถึงแนวต้านเนี่ยโดยทริคส่วนตัวผมนะเวลาผมจะเข้าซื้อเนี่ยผมจะเข้าซื้อด้วยหลักเกณฑ์ง่ายๆหนึ่งคือ หนึ่งคือนะครับถึงแนวต้านย่อตามนี้เห็นไหมถึงแนวต้านปุ๊บย่อลงมาถึงแนวรับเนี่ยค่อยเก็บ เก็บเออเนี่ยถึงจุดเก็บค่อยเก็บโอเคป่ะแล้วก็ทำกำไรนะครับทริคที่หนึ่งทริคที่สองของผมคือถึงแนวต้านใช่ป่ะแล้วมันผ่านแล้วมันยืนเหนือเนี่ยยืนเหนือตรงนี้ได้เนี่ยยืนเหนือแนวต้านได้แบบเนี้ยเห็นไหมยืนเหนือเงี้ยเป็นก้อนอย่างเงี้ย เออไอเนี่ยเนี่ยน่าเก็บโอเคไหมผ่านปุ๊บมีแท่งเทียนยืนเหนือเนี่ยโอเคน่าเก็บแต่ถ้าเกิดเนี่ยถึงแนวต้านปุ๊บไม่มีแท่งไหนยืนเหนือเลยเห็นป่ะยืนเหนือหมายถึงแบบเอ่อตูดแท่งเทียนเนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตูดแท่งเทียนเนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตูดแท่งเทียนขึ้นมาอยู่แบบเนี้ย เนี่ย เออคือถ้าไม่ตูดแท่งเทียนไม่ได้ขึ้นมาเหนือก็ไม่เรียกว่ายืนเหนือนะไอเนี่ยไม่น่าเก็บ โอเคไหมไอเนี่ยหน้าดอย นะครับหน้าดอยมากกว่านะครับเออก็ฝากไว้นะครับฝากไว้เนาะหุ้นหุ้นถึงแนวต้านไม่ต้องซื้อนะทุกคนนะครับซื้อเพื่อ <laughs> นะครับเออนะครับผมก็บอกนักเรียนผมหลายคนนะว่าเอ้ยเราก็วิเคราะห์เป็นนี่เราก็วิเคราะห์เก่งนี่แล้วรู้นี่ว่าตรงนี้เป็นแนวต้านจะซื้อเพื่อนะครับ <laughs> เออแล้วเขาแล้วนักเรียนผมก็ตอบว่าอ๋อเออเห็นมันขึ้นค่ะก็เลยอยากซื้อเฮ้ยไม่ใช่เห็นมันขึ้นมันน่าซื้อแต่แบบถึงแนวต้านมันก็ไม่ควรซื้อโอเคปะ คือชื่อมันก็บอกอยู่เห็นป่ะว่าแบบเออซื้อแนวรับขายแนวต้านเนี่ยรับก็คือรับรับเข้าพอร์ต ถึงแนวรับคือรับเข้าพอร์ตถึงแนวต้านคือขายออกเห็นไหมครับอ่า step แบบนี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ โอเคไหมฮะ นะครับก็ โอเคนะครับอ่าตัวนี้ก็รอมันย่อนะหลังจากนี้ก็น่าจะไม่ได้อัปเดตกันแล้วนะครับตัวนี้เนาะ โอเคไหมอาจจะนานๆทีมาอัปเดตเลยนะครับตัวนี้เนาะนะครับมันเคลื่อนที่ช้านะครับ เราอาจจะอัปเดตอีกทีเดือนหน้านะ ตัวนี้นะเราอัปเดตอีกทีเดือนหน้า นะครับโอเคไหม อ่าเดี๋ยวหุ้นล็อตนี้นะครับผมจะอัปเดตอีกทีเดือนหน้านะครับทุกคนผมจะอัปเดตอีกทีเดือนหน้าเนาะ อ่าเราจะได้วนหุ้นตัวอื่นกันบ้าง นะครับโอเคไหมเราจะวนไปอัปเดตอีกทีเดือนหน้าเลยนะครับก็ผมให้แผนไว้แล้วนะลองดูนะครับลองดูนะ อ่าเหมือนหุ้น B ตรงเนี้ยนะครับอ่าหุ้น B เนี่ยผมคิดว่ามันจะย่อนี้ใช่ปะย่อถึงแนวรับตรงเนี้ยนะครับแต่ปรากฏมันย่อเอ่อมันมันย่อไม่ถึงเนาะที่ให้ไป นะครับอ่ามันยังย่อไม่ถึง นะครับอ่าแต่แต่มันก็ย่อเห็นไหมตามที่ผมบอกแล้วว่าโอเคหุ้นเนี่ยนะครับมันถึงแนวต้านแล้วใช่ปะที่เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตรงเนี้ย เนาะ อ่าหุ้นมันถึงแนวต้านแล้วนะครับ เหมือนเดิมซื้อเพื่อ <laughs> นะครับ ไม่รอย่อล่ะนะครับเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยแนวต้านที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เนี่ยเห็นไหมซื้อตรงนี้ ทำไมนะครับ ถึงต้านปุ๊บก็รอเห็นไหมสุดท้ายมันก็ย่อ นะครับ มันก็ย่อตรงนี้เหมือนกันนะเห็นไหมเนี่ยซื้อทำไม หนึ่งจุดหนึ่งสี่ แนวต้านนะครับ สุดท้ายมันก็ย่อนะครับ ย่อเนี่ยอย่างน้อยคุณรับที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ก็โอเคกว่ารับที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ถูกไหมเพราะเอ่อมันก็กำไรหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะคุณโอเคไหมเออหุ้นถึงแนวต้านแล้วคือต้านนะครับรอย่อนะครับถ้าต้านแล้วทะลุก็ปล่อยมันไปหาตัวใหม่นะครับอย่าไปเสียดายว่าตกรถนะครับเพราะว่า ตกรถกับติดดอยเนี่ยไม่คุ้มนะครับขนาดคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตยังบอกไว้เลยนะครับว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการรักษาเงินต้นถูกไหมถ้าเกิดการลงทุนครั้งนั้นเนี่ยมันเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ย เอาสูญเสียเงินต้นของเราไปนะครับเราก็ไม่ควรจะเข้าไปลงทุนคุณ get idea ไหมถ้าการลงทุนครั้งนั้นเนี่ยมันเสี่ยงทำให้เราสูญเสียเงินต้นของเราไปเนี่ยเราก็ไม่ควรลงทุนนะครับอ่าพอ get idea เนาะ นะครับพอ get idea เนาะนะครับ อ่านี่ก็เป็น trick เล็กๆเนาะในเอ่อที่ผมสอนในคอร์ส เอส ที โอ ด้วยนะครับ ก็ เอ่อไม่แนะนำให้เรียนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชีวิตนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เงินเยอะแล้วทำตัวไม่ถูกนะครับเข้ามาเรียน เอส ที โอ กันแล้วแบบโอ้กำไรเยอะจังเลยนะครับเดี๋ยวทำตัวไม่ถูกนะครับ <laughs> นะครับเออนะครับใครไม่อยากเปลี่ยนชีวิตก็ไม่ต้องเข้ามาเรียนนะครับชีวิตโนคอร์สนี้เนาะ เอส ที โอ นะครับเรียนแล้วเดี๋ยวแบบรวยแล้วงงฮะเงินมาจากไหนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะงงเอานะครับว่าเงินมาจากไหนเยอะแยะวะนะครับ อ่าโอเคต่อมานะครับ AJA นะ AJA ตัวนี้เนี่ยนะครับผมเอ่อผมวิเคราะห์ไว้แล้วเนาะว่ามันขึ้นต่อนะครับขึ้นต่อนะครับ โอเคมันขึ้นต่อนะครับถึงแนวรับตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมขึ้นต่อขึ้นต่อแต่มันก็จะมีแนวต้านอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ หนึ่ง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ตรงเนี้ย นะครับอ่า ก็ขึ้นไปถึงเกือบถึงแนวต้านแล้วนะครับทีนี้ก็แล้วแต่เราแล้วว่าเอ๊ะเราจะ take profit ดีไหม นะครับ take profit ดีไหมเนี่ยสามนี่ย่อสี่ นะครับย่อสี่ ทำห้าแล้ว อ่าขึ้นห้าตรงเนี้ยอ่าเราจะยังไงดีนะครับจะ take profit เลยไหมใกล้ถึงแนวต้านหรือ หรือจะถือต่อนะครับก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่โดยส่วนตัวผมเอ่อผม ถ้าถ้าถ้าเป็นผมนะอ่านี่เงินคุณเองนะคุณดูไว้เป็นไอเดียแล้วกันเนี่ยนะครับอ่าเหมือนผมเนี่ยนะครับถ้าผมเป็นคนเล่นตามกราฟเนาะเนี่ยกราฟบอกถึงแนวต้านใกล้ถึงแนวต้าน แล้วสัญญาณขายมาเงี้ยนะครับเป็น bearish divergence เนี่ยนะครับเห็นไหมสัญญาณขายมาแล้วอันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ นะครับแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าวันจันทร์มันเออสมมุติเออตลาดหุ้นปิดสองวันใช่ไหมคุณถ้าถ้าหุ้นตัวเนี้ยนะครับ มันเกิดสัญลักษณ์แบบเนี้ยในวัน วันพุธเนี่ยโอเคเรายังเหลืออีกสองวันให้รอดูอาการใช่ป่ะว่าเออหุ้นมันจะขึ้นจะลงจะเหวี่ยงมากเหวี่ยงน้อยถูกไหมเพราะมันแค่วันเดียวนะครับแต่ว่า ถ้ามันติดเสาร์อาทิตย์แล้วหุ้นมันชนแนวต้านสัญลักษณ์ การกลับตัวกำลังมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าวันจันทร์จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นนะครับเออเราก็อาจจะ take profit ไปก่อนบางส่วนก็ได้หรือจะทั้งหมดก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับ เนาะแต่ว่าถ้าเราเก็งกำไรเนี่ยเราเน้นความปลอดภัยนะครับถึง ที พี แล้วก็ขายหาหุ้นใหม่ นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับโอเคไหมถามว่า run trend ไหมเนี่ยก็ run อยู่เนี่ย run จากศูนย์เอ่อสามกว่าเนี่ยนะครับเนี่ยโซนเนี่ยโซนรับตรงเนี้ย เนี่ย run จากโซนรับตรงเนี้ยนะครับก็ run ไปถึงเนี่ยก็ก็ run trend นะคุณใครว่าไม่ run เนี่ยเนี่ยกำไรร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ run ก็ก็ run trend นะคุณ นะครับเออก็โอเคปะนะครับก็ค่อยหาหุ้นใหม่นะครับถ้าใครอยาก run ต่อก็ขายครึ่งนึงก็ได้ นะครับขายครึ่งนึงก็ได้นะครับก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับแล้วแต่นะครับแต่มันใกล้ถึงแนวต้านแล้วแค่นั้นเอง นะครับ ต่อมานะครับมาดูตัว SIRI กันนะครับ SIRI เนี่ยเอ่อผมมองว่ามันย่อเห็นไหมนะครับตามที่คิดไว้เป๊ะนะครับถึงต้านปุ๊บย่อใช่ไหมย่อปุ๊บอยู่ในโซนนี้แหละ ย่อเนี่ยผมมองว่าแนวโน้มมันย่อเพื่อขึ้นต่ออยู่นะ นะครับผมให้แนวโน้มนะ ย่อ เอ่อย่อภาพเล็ก นะครับเพื่อขึ้นต่อใน ภาพใหญ่อยู่ นะครับโอเคไหม ผมมองว่าย่อภาพเล็กเพื่อขึ้นต่อในภาพใหญ่อยู่นะเนี่ยขึ้นสาม นะครับย่อสามทำสี่นะครับลดฟิโบนิดนึงเนาะลกละ นะครับลกละ นะครับเห็นไหม สามสี่ห้าอย่างเงี้ย นะครับอ่าเรามาโฟกัสปัจจุบันกันก่อนนะ <laughs> อนาคตช่างมันเนี่ยนะครับ SIRI เนี่ยเห็นไหมฮะมันก็ย่อเก็บตัวของมันไปเนาะ นะครับย่อเก็บตัวของมันไปนะครับถ้ามันไม่หลุดฐานตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยไม่หลุดฐานตรงเนี้ยฐานขึ้นหนึ่งตรงเนี้ยก็โอเคนะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตรงเนี้ย นะครับเนาะก็ปล่อยให้มันเก็บไปนะครับใครอยากเก็บของก็เก็บได้นะโซนเนี้ยนะครับโซนเก็บของเลยเนี่ยจังหวะเก็บของเลยนะครับคนที่ยังไม่มีของ นะครับใครไปเก็บตรงแนวต้านนี่ก็คือดอยนะครับ <laughs> แนวต้านนี้จำได้ใช่ไหมว่าทำไมผมให้ตรงนี้เป็นแนวต้านเราดูฟิโบกันนะครับดูฟิโบกัน ดูฟิโบกันนะทำไมตรงนี้เป็นต้านนะครับ นะฮะ แนวเนี้ยมันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟิโบ นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟิโบเนี่ยก็เป็นต้านอยู่แล้วนะครับอ่าก็มีต้านต่อไปตามแนวฟิโบตรงนี้ด้วย นะครับเนาะ โอเคไหมฮะ เนี่ยก็รอนะครับรอนี้จังหวะเก็บของนะใครไม่มีของก็เก็บได้นะตรงนี้นะครับ อ่าให้โอกาสคุณเก็บของกันเต็มที่นะครับต่อมา IRPC นะครับตัวนี้ อ่าก็ วิเคราะห์ไว้ตรงมันอยู่ตรงยอดขึ้นหนึ่งใช่ป่ะ อ่า มันต้องย่อสอง นะครับที่วิเคราะห์ไว้เนาะยอดตรงเนี้ยนะแล้วมันก็ย่อพอดีเลย ย่อเนี่ยเราก็รอรอเก็บของดีกว่าเนาะเนี่ยรอเก็บของตามแนวนี้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เออรอเก็บของดีกว่า ถ้ามันขึ้นต่อทำไงก็ ก็ค่อย follow ตอนมัน break high ก็ได้ครับ แบบ มีแท่งเทียนยืนเหนือแนวต้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ค่อย follow ก็ได้เนาะ นะครับโอเคไหมค่อย follow ก็ได้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมสัญญาณกลับตัวมันก็มาเนี่ย ถ้าเกิดใครดูเป็นนะ นะครับ นักเรียนในคอร์สผมจะดูเป็นทุกคนนะตรงนี้นะครับ มีทำเวิร์กช็อปมาส่งผมทุกวันนะ ขยันเรียนนะครับ ดีแล้ว นะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยสัญลักษณ์การกลับตัวก็มาเนี่ย มันก็กลับตัว <laughs> นะครับ เออ มันไม่ยากเลยคุณ คุณดูเป็นเนี่ยก็แบบเออรู้แล้วจังหวะนี้ควรซื้อไม่ควรซื้อนะครับ แต่แบบ เออ บางคนก็ซ่าเนาะอยากอยากเข้าซื้อก็แล้วแต่ นะครับ เออ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะนะครับ นักเรียนบางคนของผมก็แบบ รู้ค่ะว่ามันจะกลับตัวค่ะ แต่ แต่ แต่หนูอยาก แต่หนูอยาก เออหนูอยากเข้าค่ะ หนูคันมือค่ะ <laughs> ดอย แล้วมาถามผมโค้ชคะทำไงดี เอ้า <laughs> ก็รู้นี่ว่าเป็นแนวต้านแล้วเข้าซื้อทำไมนะครับ ผมนี่แบบ อ่ะ เอาเลยครับ ไม่เป็นไรเนาะ เป็นการฝึกนะครับ เป็นการฝึกเนาะ แรกๆเราก็แบบไม่ได้เก่งกันทุกคนเนาะ เอ่อ ในการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับ การ สายดูกราฟเนี่ย เอ่อ จิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะนะครับ จิตใจเนี่ยนะครับ เออ นะครับ จิตใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าคุณแบบ ใจแข็งแกร่งพอที่จะทำตามแผนนะ รวย ผมบอกเลย โคตรรวย <laughs> นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยตอนที่เทรดหุ้นใหม่ๆนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องจิตใจเหมือนกันนะ แบบรู้แหละถึงต้านแล้วกูไม่ควรเข้า <laughs> นะครับ รู้แหละถึงต้านกูไม่ควรเข้าแต่กูก็เข้านะครับ กูอยากเข้ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ติดดอยนะครับ เออ ก็ติดดอยไปนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงจุด stop loss ก็ไม่ stop นะครับ แค่ พลาดกำไรไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่นะครับ ฉะนั้นอยากเตือนมือใหม่นะครับ ที่เอ่อเรียนฟรีกับผม หรือว่าเรียนในคอร์สก็ตามนะครับ ก็ มา เอ่อเน้นเรื่องการวางแผนและการทำตามแผนดีกว่านะครับ ดีกว่าเนาะ เออ จิตใจเราต้องแม่นนิดนึงนะครับ ต้องแบบ เอ่อ ต้องไม่วอกแวกอะนะครับ เรียกว่าต้องไม่วอกแวกดีกว่า นะครับ ต้องทำตามแผนเป๊ะๆว่า โอเค ฉันวางแผนอย่างนี้ ทำตามนะ นิ้วมือฉันอย่าลั่น อะไรประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคไหม เนาะ ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากให้พี่ๆน้องๆญาติมิตรสหายของตัวเองนะครับ ก็กดแชร์โพสต์นี้นะครับ แชร์คลิปนี้นะครับ ลง เอ่อ ลงหน้าฟีดตัวเองได้นะครับ ให้คน ที่คุณรักนะครับ ได้มีเงินมีทองกัน โอเคป่ะนะครับ ไม่ต้องมาเทคคอร์สเรียนกับผมก็ได้นะนะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ มาเรียนฟรีกันหน้าเพจนะครับ มา เอ่อทำตัวเองให้พร้อมนะครับในการรับความรู้เนาะเตรียมสมุดปากกามาจดเทคนิคไว้นะครับแล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็ทำกำไรไปพร้อมกันหน้าเพจก็ได้นะครับเอ่อเดี๋ยว week หน้านะครับก็จะเป็นหุ้นชุดใหม่แล้วนะครับชุดนี้ผมจะ ผมจะเก็บไว้นะครับเอ่อจะเก็บไว้มาไลฟ์อีกทีประมาณ เอ่อประมาณช่วงเดือนหน้านะครับโอเคไหมผมจะเก็บไว้ชุดเนี่ยนะครับจะจัดอีกทีเดือนหน้าเลยแล้วกันนะครับเราจะได้ดู ดูแนวโน้มกันเนาะว่าเป็นตามที่ผมวิเคราะห์ไหมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยดู time frame ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ time frame day time frame สี่ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยนะครับเนาะ นะครับแล้วก็หุ้นไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ เอ่อเคลื่อนที่เร็วอะไรขนาดนั้นเนาะนะครับเน้นถือเรื่อยๆนะครับสบายๆเนาะเหมือนกับพี่ๆบางคนทำงานประจำเนี่ยก็ก็เล่นได้นะครับ เออก็เพราะเราเล่น time frame ใหญ่ไงวันหนึ่งมันถึงจะเคลื่อนที่ให้เราดูครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ซื้อไปแล้วก็ถือไปไปทำงานทำนู่นนี่นั่นก็ได้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับสำหรับหุ้นทั้งหมดในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับให้คนที่คุณรักนะครับโควิดนี้ผมอยากจะช่วยทุกคนทำเงินจริงๆนะครับในโควิดนี้ผมอยากจะ ปกติผมไม่อัดคลิปแบบนี้นะไม่อัดคลิปไลฟ์อะไรแบบนี้นะแต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเออมัน ปีสองปีเนี่ยผมคิดว่ามันจะดีขึ้นแล้วไงนะครับแต่พอมาเนี่ยมันเริ่มแย่ลงเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็เลยแบบ เออทำไงดีว่าให้เราแบบช่วยคนได้เยอะที่สุดนะครับผมก็มองว่าการที่ผมมาไลฟ์แบบเนี้ย เออมาอัดคลิปอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยทุกคนได้นะครับจะช่วยทุกคนได้ได้ทำกำไรจากตลาดหุ้นกันนะครับ โอเคไหมฮะ โอเคไหมครับเนาะ นะครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็ฟิวติวหุ้นสวัสดีครับ